ทางมาถึงแล้ว
มาแล้วน้อง
ครับ
นะ
ชาย
ก็ เพิ่งมาวันแรกหรือเปล่าก็ไม่รู้ คุณเอ
หลายคน
สัปเหร่อเจอผี
อาจจะติดภารกิจนะฮะ
แล้วก็หลายๆท่านนะสำหรับอาหารนะฮะอาหารของเรายังมีอยู่ทั่วไปหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตอเตี๋ยวไข่นะฮะแล้วก็ผัดไทยของอุดมซีฟู้ด
ครับแล้วก็
นะฮะ แล้วก็มี
พี่ถั่วและของก๋วยเตี๋ยว
ของถั่วและเชิญยิ้มนะก๋วยเตี๋ยวถั่วและ
ครับ
แล้วก็มีลูกชิ้นของคุณโป้งเหน่ง
ครับแล้วมี
แล้วก็กาแฟโบราณ
กาแฟ ของพี่โกท่าทราย
พีโกะท่าทราย
ครับ
นะฮะมา
แล้วก็มีลูกชิ้นอีกนะฮะ
ลูกชิ้นของโป้งเหน่ง
ครับผมแล้วก็จากต้นทองนะฮะ
ร้านอาหารต้นทอง
ครับผม
มาเตรียมสแปร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
เดี๋ยวน้องเขาเตรียมตัวหรือยัง
ใกล้แล้วฮะจะเริ่มน้องจะได้โชว์
นี่
เดี๋ยวใส่ไมค์ก่อนใส่ไมค์ก่อนพี่
เนี่ยคนเนี้ยเหรอที่จะมาโชว์
นี่แหละเป็นเด็กอายุที่น้อยที่สุดนะ5 ขวบนะไป
เนี่ย
คนละ
ไม่ใช่อันนี้พ่อมัน
โอ้เราก็ตกใจให้หน้าแก่พอลุงกูอีก
ฮะ
เราก็สงสัยว่าไอ้คนนี้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวดูความสามารถของเด็กไทย เด็กไทยเราเก่งนะฮะไม่อายชาติใด นะครับเด็กไทยเรามีความสามารถทุกคน นะฮะก็วันนี้นะฮะวันนี้ถ้าหากว่าดูแลท่านไม่ทั่วถึงต้องกราบขอประทานอภัยแทนทางคณะเจ้าภาพด้วยนะแทนคุณบอลนะฮะแล้วก็แทนทางครอบครัว
บริษัทหาไม่จำกัดทุกคน
ของคุณโรเบิร์ต ครับผม ขอบคุณพี่ทองเปีย ซูเปอร์โจ๊กนะฮะเดินทางมาถึงเบิ้มระแวง ละโวนะฮะ
เบิ้มระแวงพี่เล่นกับเบิ้มระโวเขาอย่างนั้นเหรอเขาราชาเวทีนะพี่นะ
โอ้เวทีสู้สามดาวไม่ได้หรอก
นั่นไง พอเขาไม่ไปทำให้กับลำวงตลกก็ อำเขา
วันนี้สามดาวเขามาช่วยไงพรุ่งนี้
เหรอ
เวทีใหญ่ของสามดาวครับ
แต่ผมว่าสู้เบิ้มระโวไม่ได้
เอ้ยไม่ใช่สู้สามดาวไม่ได้
<laughs> นะก็แย่กันแบบนี้แหละครับพวกเราเนาะ
ครับผมคือ
ครับ
ตลกมันคือถึงแม้จะเป็นงานเศร้าแต่เราไม่สามารถที่จะเศร้ากันได้นะฮะเพราะพวกเราเป็นตลก นะตลกนี่คือมันต้องรื่นเริงอยู่ตลอดเวลา
ผมมาไลฟ์สดวันแรกของ PS Stereo บ้านหม้อ
ครับผม
พอกำลังไลฟ์ก็มีคนคอมเมนต์ว่า มีการสวดมีการอะไรอย่างนี้ทำไมต้องมาร้องเพลงทำไมต้องมาเล่นตลกให้คนขำเพื่ออะไร
อ๋อ ครับผม
ก็คนเสียชีวิตเขาเป็นตลก
ก็คือมันเป็นธรรมเนียมของตลก จะต้องให้เถียงแทนไหม
ไม่จะมา
เอาไอ้เต่ามาด้วยเหรอเนี่ย
ฮัลโหล
ไม่ใช่จ๊ะเอ๋
ก็ไม่ต้องถีก็ไม่เป็นไรฮะถ้า
ไม่คื
คือใครท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องมาดูพวกเรานะฮะ
อจะบอกให้ฟังบางทีบางท่านเนี่ยถามผมมา
ครับ
ผมก็อธิบายให้เขาฟังว่า
ฮะ
ประเพณีของตลก
ครับ
เมื่อตลกเสียชีวิต
อ่าฮะ
ต้องมีการล่าเริงเพราะเราจะไม่เศร้า
ใช่ เพราะจริงๆแล้ว
เราจะไม่เศร้าเพราะว่าถึงเราร้องไห้คือผู้ที่เสียชีวิตไปก็ไม่สามารถที่จะฟื้น ขึ้นมาได้แต่ถ้าเราร้องไห้แล้วผู้ที่เสียชีวิตฟื้นขึ้นมาสิ
ใช่ครับ
ผมร้องไห้เต็มลานวัดเลยเนี่ย
ใช่ฮะ
นี่คือเราบอกว่า
แต่ เราพูดถึงความเป็นจริงอย่างสมัยโบราณเอาตั้งแต่โบราณนะเวลามีงานศพเขาฉลองก็มีลิเก
ครับผม
แต่มันไม่แค่ไม่ได้มีเสียงเพลงดนตรีเท่านั้นเองในยุคนั้น
ครับผมยิ่งของพ่อดมชวนชื่นนะของพ่อดมชวนชื่นนี่
ครับ
ทางพ่อเขาสั่งไว้เลยว่าถ้าเขาเสียชีวิตไป ไม่ต้องแต่งขาวดำแต่งแสงสี
ครับผม
นะฮะพร้อมไหมพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยว
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญน้อง
เดี๋ยวขอ เอาเอ็นดูนั่งมันอยู่
เอ็นดู ปรบมือให้กับน้องเอ็นดู